ค่ะมาลุ้นของจากขอนแก่นนะคะ จากจากชุมแพค่ะ ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพถนนอะไรเจริญบุรณะเจริญประมาณนั้นนะคะมาดูกันค่ะมาลุ้นพร้อมๆกันน้องเขาส่งมาหลายครั้งแล้วค่ะเคยส่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เคยส่งมาแล้วนี่ก็จะง่ายในการสื่อสารเพราะว่าจะรู้อยู่แล้วว่ารับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่อง ว่าส่วนมากคนที่ไม่เคยส่งเขาก็จะถามเนาะว่ารับอะไรบ้างราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่อันนี้คนเคยส่งมาแล้วนะคะน้องเขาส่งมาหลายครั้งแล้วค่ะ โอเค การกระแทกอย่างดี มาลุ้นเหรียญกันว่า ส่งเหรียญอะไรมา เอ่อ ตอนนี้นะคะ ราคาเหรียญนะคะปรับลดลงนะคะทุกคน ตาม เศรษฐกิจเมื่อก่อนป้านาเคยคิดว่าหลังเลือกตั้งแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เหรียญที่ราคาตกน่าจะดีขึ้นให้เก็บไว้ขายตอนเนี้ย นี่เลยนะคะทุกคนดูเลยนะคะเหรียญนี้ที่ป้านาบอกว่าถ้าใครเก็บได้ให้เก็บก่อนอย่าเพิ่งขาย เหรียญนี้เลยค่ะถ้าใครมี มีกำลังเก็บนะคะช่วยกันเก็บค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบขายนะคะทุกคนเนี่ยเหรียญนี้นะคะถ้าใครมีกำลังเก็บนะคะอย่าเพิ่งรีบเก็บอย่าเพิ่งรีบขายเพราะว่าราคาตอนนี้นะคะน่าเสียดายมากเหรียญละบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยทุกคนดูสิน่าขายไหมล่ะเป็นช่วงโอกาสของคนเก็บนะคะตอนนี้ถ้าใครเก็บนะคะเป็นกำไรเลยค่ะ เพราะราคานะคะเกือบจะเป็นหน้าเหรียญนะดูสิเกือบจริงๆเกือบจะเท่าหน้าเหรียญหน้าเหรียญคือหนึ่งบาทใช่ไหมคะแล้วก็เหรียญใหญ่แล้วถ้าเป็นค่าหมายถึงราคาการผลิตอะเกินไม่ได้ว่าสองบาทไม่อยู่อะต้นทุนนะต้นทุนการผลิตค่าโลหะค่าค่าแรงค่าอะไรเงี้ยเกินสองบาทแน่นอนแล้วขายกันอยู่ที่บาทห้าสิบสตางค์ป้านาซื้อมาบาทห้าสิบป้านาส่งออกบาทแปดสิบบาทแปดสิบยังส่งยากเลยค่ะทุกคนนะคะอันนี้ชัดเจนเลยป้านาขอแนะนำนะคะเหรียญบาทวัดกับบาทหงนะคะอย่าเพิ่งขายค่ะเพราะราคาถูกมาก แล้วถ้าใครไปเจอคนที่เขาบอกว่ารับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ไม่มีนะคะไม่มีไม่เป็นความจริงนะคะเหรียญนะคะตอนนี้นะคะถ้าไม่ไม่ไม่มีความจำเป็นอะไรมากนักนะคะแนะนำให้เก็บค่ะ เก็บก่อนอย่าเพิ่งขายถ้าคนที่จะหาซื้อเก็บก็จะเป็นกำไรช่วงที่ ช่วงที่หาซื้อเก็บนะคะตอนนี้นะคะเป็นกำไร แล้วเออวิธีการถ้าเก็บนะคะให้ดูนิดนึงมันจะมีเหรียญแปลกที่เขาเล่นกันนะคะเหรียญนี้ ค่ะ หัวขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ปกติเหรียญหมุนเวียนหัวกับก้อยจะขึ้นตามกัน เอ้ย ขออภัย หัวกับก้อยจะสลับขึ้นลงนะคะ เหรียญหมุนเวียน เนี่ยค่ะ อันนี้หัวขึ้นนะคะ มาด้านก้อย อ่าด้านก้อยเขาจะขวางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีราคาค่ะ เหรียญนี้ป้านาซื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ค่ะ เหรียญนี้ป้านาซื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แต่เหรียญปกติแบบนี้ป้านาซื้ออยู่ที่บาทห้าสิบสตางค์นะคะ ทุกคน เก็บก่อนนะคะ อย่าเพิ่งขายค่ะทุกคน อ่ะต่อมา เมื่อกี้เหรียญ อ่า บาทวัดบาทหงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองบาทค่ะสองบาทที่ระลึกนะคะสองบาทวาระตัวหนาที่มีไส้ทองแดงนะคะ เหรียญสองบาท ป้านาถรับซื้อเหรียญละ สามบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ต่าง เอ่อเกินหน้าเหรียญไปหนึ่งบาทค่ะ มูลค่าหน้าเหรียญเขาคือสองบาทชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะสองบาท แต่ป้านาถรับซื้อเพียงสามบาทเท่านั้นเนี่ยค่ะ ชั่วโมงนี้เห็นไหมคะ ใครเก็บได้เก็บเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสเก็บให้เก็บก่อน ค่ะ เอ่อเป็นได้ว่าอนาคตต้องมีแน่ๆ มีแน่นอนนะคะ ยังไงก็ ก็ไม่ไม่ต่ำไปกว่านี้แน่ๆนะคะ ถึงอย่างไรก็สองบาทหน้าเหรียญการันตีได้อยู่แล้วค่ะ เหรียญสามบาทที่ระลึกนะคะสามบาทที่ระลึกสามบาทวาระค่ะ รับซื้อในราคา เหรียญสองบาทวาระสองบาทที่ระลึกรับซื้อสามบาทค่ะ ราคารับซื้อนะคะ หน้าเหรียญคือสองบาท ป้านาถรับซื้อเหรียญละสามบาทค่ะ คละวาระนะคะ ทุกวาระรับซื้อสองบาทหมด ไม่ว่าวาระไหนนะคะ รับในราคาเดียวกันหมด คือเหรียญละสามบาทค่ะ ชัดเจนนะคะ เนี่ยป้านาถึงได้บอกว่าใครมีโอกาสเก็บได้นะคะ ตอนนี้เก็บก่อน อย่าเพิ่งเอาออกมาขาย เพราะราคาเขาโอ้โห ถูกถูกเกินเนาะถูกเกินจริงๆ อันนี้ถุงเขาแตกนะคะเลยเลยเอามาคุยก่อน แล้วเดี๋ยวดูถุงอื่นๆต่อค่ะ อันนี้หมายถึงเฉพาะบาทวัดบาทหงถุงเขาแตก ค่ะ มาดูเหรียญอื่นๆต่อกัน บาทวัดบาทหงนะคะ เหรียญละบาทห้าสิบสตางค์ไม่จำเป็นนะคะ อย่าเพิ่งขายค่ะ เก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บได้เก็บก่อนนะคะ ทุกคน เสียดายของเนาะเสียดายเหรียญถูกเกิน บาทวัดกับบาทหงเหมือนกันนะคะ ราคาเดียวกัน ต่อกันด้วยที่เหรียญ เหรียญหนึ่งบาทอ่ะบาทวัดบาทหงไปแล้วเนาะเหรียญละบาทห้าสิบอ่ะนี่บาทบาทตราแผ่นดินเหรียญนี้ก็มีเก็บทุกบ้านนะคะอ่าถามกันมาเยอะมากเลยว่ารับซื้อเท่าไหร่ป้านาจะพยายามทำคลิปชี้แจงบอกทุกครั้งที่รับซื้อที่อ่า รีวิวเหรียญที่รับซื้อเข้ามาแบบนี้นะคะป้านาจะบอกราคาตลอดค่ะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสองห้ สองห้าศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยห้า เหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะนะคะเหรียญตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาท แล้วก็เหรียญนี้ด้วยนะคะเหรียญที่ระลึกเหรียญวาระค่ะวาระต่างๆคละวาระมาก็จะมี แบบนี้นะคะก็เป็นวาระแบบนี้ก็เรียกว่าวาระค่ะหนึ่งบาทวาระและหนึ่งบาทตราแผ่นดินเนี่ยอันนี้นาวาระเหมือนกัน เนี่ยนะคะเหรียญกลุ่มนี้นะคะในราคารับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาทวาระหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาท ราคาถูกเนาะ จริงๆ แต่ถ้ารับซื้อแพงกว่านี้ก็ขายไม่ได้เราก็ต้องซื้อในราคาที่เราขายต่อได้ค่ะราคาที่สู้คนอื่นเขาได้ เนี่ยนะคะดูตามรูปเลยนะคะตามในมือป้านาถเลยนะคะในมือที่ป้านาถถืออยู่นะคะ ในราคาที่ป้านาถรับซื้อค่ะเหรียญละสี่บาท คือป้านาถบอกราคาเพื่อง่ายต่อการซื้อขายคุณก็ตัดสินใจได้ว่าเอ้ยป้านาถให้สี่บาทเองเลยร้านอื่นให้แพงกว่าก็ขายร้านอื่นได้เลยนะคะไม่ต้องไปอะไรมากมายป้านาถพยายามชัดเจนที่สุดให้ทำงานง่ายสะดวกค่ะสะดวกกับคนซื้อคนขายสะดวกทั้งท่านแล้วก็ป้านาถเอง อย่างคนเอามาขายก็ป้านาถเขาป้านาถก็ถามเขาแล้วว่าดูคลิปอยู่ใช่ไหมรู้ราคาใช่ไหมก็บอกรู้อ่ะง่ายเลยค่ะไม่ต้องไปอะไรมากมายไม่ต้องไปบอกว่าฉันให้เท่านี้นะทางนั้นก็บอกขอเพิ่มอีกได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะไม่มีนะคะหรือไม่คนเอามาขายบอกสิบบาทป้านาถบอกต่อแปดบาทได้ไหมไม่ใช่นะคะไม่มีคือบอกชัดเจนเลย นะคะเนี่ยเหรียญกลุ่มนี้นะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะป้านาถจะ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 ลดราคาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เขา เขาเขา ราคาเหรียญสะสมเขาปรับลดลงค่ะ เขาปรับลดนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มลดลงแล้วจะทำราคาใหม่ เป็นบางรายการนะคะทุกคนใครจะขายอะไรรีบขายเลยตอนนี้ถ้าช้ากว่านี้อีกหน่อยนะเป็นราคาใหม่นะราคาลดจริงๆค่ะเดี๋ยวก็เลยจะทำยังทำไม่เสร็จก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่